อันนี้เป็นสาบแขนข้างแรกนะคะ ซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จะมีความยืดหยุ่นเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ตรงสาบแขนเนี่ยค่ะ ตรงสาบเสื้อแล้วกัน ตรงสาบแขนและคอนะคะ จะใช้ โครเชต์ที่เล็กลง นะคะ เล็กลงจากที่ตัวเสื้อเนี่ยเราใช้โครเชต์ 3.25 นะคะ เราจะเปลี่ยนมาเป็น 2.5 เดี๋ยวเริ่มที่แขนให้ดูก่อน ตรงนี้นะคะ เราอยากทำกว้างออกไปเท่าไหร่นะคะ ขึ้นโซ่เท่านั้นนะคะ ไม่ฟิกนะคะ ของใครของมันเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักวนรอบวงแขนนะคะ เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอมเริ่มจากมุมนี้จิ้มลงไปก่อน ใช้โครเชต์ 2.5 นะคะ แอมใช้ของทิวลิปด้ามยางค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นเอติโมสีแดง แล้วก็ใช้เป็นสีส้มเข้ม นะคะ ปล่อยชายไว้หน่อยนึงประมาณนี้ประมาณ 10 เซนนะคะ แล้วเกี่ยวขึ้นมาแอมจะทำโซ่ 4 นะคะ หมายความว่า เดี๋ยวนะ โซ่ 4 ก่อน 2 3 และ 4 แบบนี้ โซ่ 4 ตรงนี้คืออะไรนะคะ โซ่ 4 ก็คือความกว้างของสาบ นะคะ ที่จะออกมา เพราะฉะนั้นใครอยากได้เท่าไหร่ อยากจะโซ่ 5 โซ่ 6 โซ่ 7 ก็แล้วแต่นะคะ อยากได้ 2 เส้น 3 เส้น 1 นิ้วอย่างที่คุยกันตั้งแต่แรกนะคะ ซึ่งตอนแรกอะแอมจะทำ1 นิ้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอลองโซ่ที่ 4 ดูก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณแบบเลยครึ่งนิ้วไปหน่อยนึง น่าจะสัก เกือบ 2 เซนนะคะ ประมาณเนี้ย แล้วรู้สึกว่ามันพอแล้ว ก็เลยทำเท่านี้นะคะ แต่ว่าตรงคออาจจะแบบนิ้วหนึ่งเต็มๆ เพราะว่าคอมันกว้าง เราทำคอไว้กว้างค่ะ ก็เลยจะทำ1นิ้วให้ปิดคอนิดนึง แล้วต่อไปทำยังไงนะคะ โซ่ 4 จับไว้แล้วบวกอีก1ค่ะ ก็จะรวมเป็น5นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วถัก x ค่ะ ถัก x ในหลักที่2จากเข็มนะคะ หลักที่1 หลักที่2 จิ้มในหลักที่2ค่ะ ถักไปจนครบนะคะ แอมขึ้นโซ่4ใช่ไหม เราก็จะถัก x ไป4ครั้ง ตรงนี้อาจจะงงได้นะคะ แอมจะขอทำไปแบบช้าๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำเสร็จไปแล้วอาจจะแบบไม่มีคลิปแบบแก้ไขให้ดูแล้วนะ ทีนี้นะคะใน F1 แถวแบบนี้ เห็น1แถวใช่ไหมคะ F1 แถวเนี่ย เราจะจิ้มไปที่ตรงกลาง ริมนะคะ หลักหนึ่งเลย เราจะจิ้มออกมาหลักหนึ่งเลย แบบนี้ บางครั้งอาจจะเจอโซ่ บางครั้งอาจจะเจอหลักหนึ่ง เดี๋ยวนะ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คือหลักสุดท้ายหลักริมเนี่ย เราจะถักลงไปเลยนะคะ วิธีการจิ้มก็คือจะจิ้มตรงกลางแถว แบบนี้ จิ้มตรงกลาง1ครั้ง จิ้มตรงร่อง1ครั้ง จิ้มตรงกลาง1ครั้ง จิ้มตรงร่อง1ครั้ง ร่องก็คือร่องสุดแถวอะค่ะ ตรงเนี้ย นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ดูวิธีจิ้มนะคะ เราจะจิ้มด้วยการถัก C นะคะ ก็คือจิ้มไปที่กลางก่อน พอเรา X มาได้แล้วนะคะ ครบแถวแล้ว เราก็จิ้มไปที่กลาง เกี่ยวขึ้น แล้วถัก C ก็คือเอาเส้นที่เกี่ยวขึ้นนะคะ ดึงผ่านไปเลย นี้นะคะ เสร็จแล้วมันจะเหมือนจิ้มไปสูงๆนะคะ จริงๆมันอยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วให้เรา C อีกครั้งหนึ่ง ด้านบน ก็คือถัดไปก็จะเป็นร่องตรงสุดแถวตรงนี้นะคะ จิ้มลงไปก็ถัก C ค่ะ เหมือนกัน เกี่ยวขึ้นแล้วเอาเส้นที่เกี่ยวขึ้นดึงผ่าน แล้วโซ่1ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการขึ้นแถวใหม่ แล้วพลิกชิ้นนี้นะคะ กลับมา เราจะถักแค่ชิ้นนี้ค่ะ เราก็จะถัก X ไปจนจบแถว แต่เราจะเกี่ยวเส้นหลังเหมือนตอนขอบแรกอะค่ะ ตอนสาบด้านล่างตรงเอวเนาะ คือสีมันสดอะค่ะ อาจจะมองยากนิดนึงนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นลายโซ่ใช่ไหมคะ เราจิ้มไปที่ห่วงข้างหลัง แล้วถัก X ค่ะ ถ้าเราลดขนาดเข็มลงแล้ว คือจำเป็นต้องลดไหม มีโครเชต์แค่เบอร์เดียวเอง ก็บอกให้ใช้ 3.2 นี่นา ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ถักแน่นได้นะคะ ถักแน่นได้หน่อยนึง เพราะว่าตรงสาบมันจะได้กระชับขึ้น แต่ถ้าใครเปลี่ยน ก็ไม่ต้องถักแน่นนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเข็มเล็กลงแล้ว พอสุดทางใช่ไหมคะ เราก็โซ่1ครั้ง พลิกกลับ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จิ้มไปที่ห่วงหลัง นี้ จิ้มไปที่ห่วงด้านหลัง แล้วก็ถัก X ค่ะ ก็ถักโซ่ไว้เท่าไหร่ก็ถักเท่านั้นนะคะ ถักโซ่ไว้4แล้วก็ทำไป4ครั้งค่ะ แบบนี้ เมื่อถักมาแบบนี้นะคะ เราจะมาจบแถวก่อน จบโดยการจิ้มไปตรงกลาง ตรงนี้ จิ้มไปตรงกลาง แล้วถัก C เมื่อจบแถวแล้วเราขึ้นแถวใหม่ค่ะ ด้วยการจิ้มไปที่ หลักถัดไปก็คือตามร่องนะคะ ร่องที่จบแถว แล้วก็ถัก C บวกด้วยโซ่1แล้วพลิกกลับ ก็ทำซ้ำไปแบบนี้นะคะ ระหว่างพลิกกลับระวังนิดนึงนะคะ นี่มันจะมีตรงนี้ มันจะมี C แล้วก็มี x อีก4 เราจะทำแค่ x 4 เท่านั้นนะคะ ระวังจิ้มผิดนะคะ ถ้าใครจิ้มไม่ถูกเราก็นับมาค่ะ นับถอยหลังมา 1 2 3 4 อันนี้คือหลักแรก ไม่งงนะคะ เพราะตอนแรกแอมจะจิ้มผิดเหมือนกันก็แบบ เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น C ที่เรา ล็อกลายไว้เพื่อจบแถวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะทำแค่4ก็คือ4เท่านั้น ทวนอีกทีนะ พอมาถึงฝั่งนี้เราก็โซ่1พลิกกลับ ก็ถักด้านหลังเหมือนเดิม ถักไป4นะคะ 1 2 3 และ4แล้วก็มาจิ้ม C ที่ตรงกลาง แล้วก็จิ้มที่ช่องถัดไป ก็ถัก C พร้อมด้วยโซ่1พลิกกลับมา ก็วนไปแบบนี้นะคะ วนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆเลย จนครบวงรอบของวงแขนเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราครบแล้วนะคะ เราก็จะได้วงแขนแบบนี้ นะ โอเค ใครทำครบ2แขนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ตรงคอค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นรอยต่อแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดไหมเลยนะคะ ตัดไหมแล้วก็มาเย็บ ติดกัน วิธีเย็บนะคะ เราก็สอยฝั่งโน้น แล้วก็มาเกี่ยวเส้นหลัง เกี่ยวเส้นหลังเส้นเดียวเหมือนตอนเราถักนะคะ จิ้มฝั่งนอก1ครั้ง จิ้มฝั่งใน1ครั้ง แล้วก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม แล้วก็ จะได้ชิ้นงานที่มันติดกันแบบนี้ค่ะ ก็ซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าจะให้ดีก็สี เข้มใช่ไหม เราก็ซ่อนในสีเข้ม แล้วก็ตัด เท่านี้เราก็จะได้แขนเสื้อสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม เราได้แขนเสื้อสองข้างแล้ว ต่อไปจะเป็นคอเสื้อนะคะ คอเสื้อเนี่ย เราจะ เดี๋ยวนะ ตรงคอเสื้อนะคะ คอเสื้อเนี่ยแอมจะถัก1นิ้วหรือ แอมจะถักประมาณ5โซ่นะคะ จากเมื่อกี้ตรงแขน4โซ่นะคะ ตรงคอเนี่ยเราจะทำ5โซ่นะคะ เดี๋ยวแอมขอเอาอะไรมาคั่นไว้หน่อย จะได้มองเห็น เพราะว่าตอนนี้มันลายไปหมดเลย อย่างนี้ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงระหว่างกลางนี้นะคะ มันมีแค่4ถูกไหมคะ มันมีแค่1 2 3 4 ทีนี้แอมจะเลยมาตรงนี้เป็น5นะคะ แอมจะจิ้มตรงนี้ ทีนี้ตรงเฉพาะเส้นนี้นะคะ เราจะทำ2รอบ ก็คือรอบแรกเนี่ยจะไปฝั่งซ้าย ถูกไหมคะ จะซ้ายวนมาขวา แอมจะจิ้มแค่เส้นเดียว เส้นนอกแบบนี้ เส้นเดียวแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ เราก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะโซ่ 1ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่1ขึ้นไป เราจะทำแถวแรกจากเส้นนี้เลยค่ะ ก็คือถัก X บนนี้เลย นะคะ จิ้มที่เดิม เดี๋ยวนะ เห็นกันไหม อย่างนี้ พอต่อไหมเสร็จโซ่1 ต่อไหมโซ่1 แล้วก็ X นะคะ จิ้มไปที่รูเดิมที่เราต่อครั้งแรกเลยนะคะ X 1 X ที่2 เราเกี่ยวแค่เส้นเดียวนะคะ อย่างนี้นะ เราเกี่ยวแค่เส้นเดียว เส้นนอก แบบนี้นะคะ X ไปทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ อันนี้ 3 แล้ว 4 นี่นะ เกี่ยวเส้นเดียวนะคะ แต่ว่าแอมทับเส้นสีส้มเข้มขึ้นมาด้วย 5 พอ 5 แล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ เส้นนี้เราปล่อยไว้ละ เราก็จะทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ก็คือจิ้มไปที่ตรงกลาง ตรงนี้ แล้วถัก C จิ้มด้านบน จิ้มช่องถัดไปนะคะ แล้วถัก C แล้วโซ่1 เหมือนกันเลยนะคะ แล้วพลิกกลับ โซ่1เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราพลิกกลับ พลิกแค่ชิ้นนี้พอค่ะ เราไม่ต้องพลิกทั้งตัวเสื้อทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก X ไปค่ะ 1 2 3 4 5 จิ้มที่ หลักนอกเหมือนกัน เหมือนตรงแขนเลยนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ โซ่1พลิกกลับมา จิ้มเส้นหลัง หรือเส้นนอกอย่างนี้ ก็ถัก x ไปค่ะ ตรงคอก็จะเป็น 5x นะ 5 เสร็จแล้วเราก็จิ้มที่กลาง กลางแถวเหมือนกันนะคะ ถัก C ริมแถว หรือร่อง ถัก C หลุดเฟรมตลอด เอาใหม่ เอาใหม่ ถัก C ตรงกลาง เสร็จแล้ว ตรงร่อง นี่นะคะ ถัก C โซ่1 แล้วก็พลิกกลับ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนตรงแขนเสื้อเมื่อกี้เลย วิธีเดียวกันเลยนะคะ วนไปจนรอบคอค่ะ แล้วก็โซ่1 พลิกกลับมา ถัก x ไป 5 2 3 4 5 แล้วก็ x ตรงกลาง ขอโทษค่ะ C ตรงกลาง แล้วก็ C ตรงหลักถัดไปก็คือ ตรงร่องของแถว โซ่1 แล้วก็พลิกกลับ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนรอบคอเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราถัก สาบเสื้อนะคะ ในช่วงของคอเสื้อนะคะ มาถึงหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็คือไม่มีหลักที่จะแบบจิ้มไปต่อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไหมนะคะ เหลือไว้ประมาณสัก 30 เซนหรือยาวกว่านั้นก็ได้นะคะ เพื่อให้ชัวร์ๆ เอาไว้เย็บตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้ ติดกับตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงคอวี ที่เริ่มนะคะ ที่แอมบอกว่าให้จิ้มเส้นนอกนะคะ ให้เหลือเส้นในไว้ตรงนี้ เห็นไหม ให้เหลือเส้นในไว้ตรงนี้ เพื่อที่เราจะเอา ตรงนี้ค่ะ มาเย็บติดแบบนี้ เห็นไหมคะ เขาจะเย็บติดแบบนี้ แล้วพอพับไปปุ๊บ ก็จะเป็นคอวีลักษณะนี้ค่ะ นี้ ทีนี้เราเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราเก็บเส้นนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่เกะกะ ทีนี้พอได้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาสนเข็ม เพื่อที่จะเย็บติดตรงนี้นะคะ เย็บก็เย็บแบบง่ายๆเลยนะคะ อย่างนี้ถ้ามันเปิดอยู่แบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันเปิดอยู่ตรงนี้ ก็ให้เรามาร์กมาที่ตรงมุมของลายตรงนี้นะคะ ให้เขาติดกันแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขามีสีห่วงใช่ไหม เขามีสีอย่างนี้ 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะ เราก็จะ เย็บนะคะ ในส่วนของ4หลักด้านนอก นี่ อย่างนี้ นับ 1 2 3 4 จิ้มสอยอันที่4ค่ะ แล้วก็มาสอยขึ้น ตรงนี้ ทำตามนี้เลยนะคะ พอสอยติดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บ แบบเนี้ย เก็บเพื่อล็อกลาย ดึงให้ตึง นี่ ตรงนี้เราไม่ต้องเย็บติดนะคะ แอมไม่เย็บติดนะ สองชิ้นนี้แอมไม่เย็บติดกัน เวลาใส่เขาก็จะปิดแบบนี้อยู่แล้ว ให้มันดูแบบเปิดได้นิดๆ ดูมี layer นะคะ ทีนี้เราก็ซ่อนปลาย ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดนะคะ รายละเอียดหมายถึงพวกนี้ ที่มันโผล่ๆแบบนี้นะคะ เล็มออก ตรงไหนที่ยังไม่ได้เย็บ ไม่ได้สอย ไม่ได้เก็บปลายนะคะ ก็เก็บให้เรียบร้อย เพราะตอนนี้เรา เสร็จครบแล้ว ตอนนี้มันแคบอยู่ เดี๋ยวเปิดมุมกว้างให้ดู อ๋อ แล้วก็ ส่วนตัวนะคะ แอมชอบใส่เสื้อที่มันมีความ เรียกว่าไง ไม่เทอะทะค่ะ แอมจะเอาไปรีดก่อนนะคะ แอมจะเอาเสื้อเนี่ยไปรีดก่อน เวลารีดนะคะ จะไม่ได้เอาเตารีดนะคะ นาบลงไปชึบ แล้วก็ถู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 อย่างนี้นะ ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ถ้าใครใช้ไอน้ำ ใช้ไอน้ำค่ะ เหมือนเอาความร้อนเนี่ยมาเซตให้เขาแบบเรียงตัวสวยขึ้น เวลาที่รีดนะคะ เขาจะสวยขึ้น แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ไอน้ำแบบเตารีดแนวตั้งอะนะคะ ก็ใช้เป็นสเปรย์นี่แหละ ฟอกกี้ปกติเลยนะคะ แล้วก็เอาเตารีดนะคะมาเหมือนแบบมาอังอังนาบนาบเฉยๆ แบบวางๆเบาๆอย่างนี้ ไม่ได้แบบกดแล้วถูอย่างนี้นะ โอเคนะคะ ไปรีดก่อนนะคะ